นอบน้อมแด่องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้ โดยพระองค์เอง ขอ นอบน้อมแด่พระธรรมแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ ขอ นอบน้อมแด่พระสงฆ์ ท่านผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านผู้มีศีล อันงดงามด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง และขอเจริญพรคณะศรัทธาญาติโยมท่านผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมใฝ่สัมมาปฏิบัติ ท่านผู้มีบุญทุกท่าน อาตมาภาพกับผมพระภัทรไพบูลย์อภิวัฒโน ซึ่งเป็นพระ วิปัสสนาจารย์ประจำ กองวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทยสังกัดวัดอุตภเปาตำบลดงประคำอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร วันนี้กลับมาสู่หัวข้อปริศนาธรรมเชิงปัญหาปริศนาอันดับที่เจ็ด คาถาหลวงพ่อเฉย หัวข้อที่หนึ่งล่อไม่ยาก หัวข้อที่สองถากไม่เข้า หัวข้อที่สามเย้าไม่รัก หัวข้อที่สี่ชักไม่หลง เป็นการศึกษาเรียนรู้ร่วมกันในเรื่องของปริศนาธรรม หัวข้อที่หนึ่งล่อไม่ยากได้แก่ อะไรก็ตามที่จะมาล่อลวงหรือกระตุ้นให้เราเกิดความอยาก ให้มีตัณหาอุปทาน มีสติไม่หลงไปตามโดยการรู้จักประเมินตนรู้จักประมาณตน เราที่ถูกล่อแล้วก็จะไม่อยาก หัวข้อที่สองถากไม่เข้าได้แก่ เป็นคนมีจิตใจที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวต่ออะไรง่ายๆสามารถข่มโทสะไว้ได้และชนะโทสะ ได้อย่างเด็ดขาด ใครจะถากถางอย่างไรก็ไม่หวั่นไหวพร้อมทั้งไม่ได้ยินร้าย ต่อคำกล่าวสรรเสริญและนินทา หัวข้อที่สามเย้าไม่รักได้แก่ เป็นคนที่เพศตรงข้ามมายั่วเย้าให้รัก มาเอ็นเอ็นก็เรียกว่ารักให้ก็เรียกว่าเย้าให้รักมาเอ็นอิง พิงกายก็ไม่รักตอบตัดขาดต่อกามารมณ์ ได้เห็นโทษต่อความรักและเห็นประโยชน์ต่อการไม่หลง ต่อกามารมณ์ถึงจะสวยหล่อขนาดไหน จิตใจก็ไม่หวั่นไหวตาม หัวข้อที่สี่ชักไม่หลงได้แก่ อบายมุขจะมาชักให้หลงไปตามเพศตรงกันข้ามสุราของมึนเมา เล่นการพนัน และมีเพื่อนชั่ว สิ่งเหล่านี้ก็ไม่สามารถจะชักนำให้หลงไปตามได้เพราะมีจิต ที่มั่นคงไม่หวั่นไหว ต่อ อบายมุขแล้ว มาดูโวหารทั้งโลกกันบ้าง วิชาดีเป็นสหายเลี้ยงชีวิต ภรรยาสนิทเป็นสหายในเคหา บุญกุศลย่อมเป็นมิตรเมื่อมรณา จงคบหาสำคัญให้มั่นเอ่ยนี่นะเรียกว่าโวหารทางโลก นำมาฝากท่านผู้มีบุญทั้งหลาย วันนี้ มาต่อหัวข้อที่ สิบหก เทวินทพามถามปัญหาธนชัยบัณฑิตมีสิบสองข้อ หัวข้อที่หนึ่ง จะปลูกผลไม้อะไรจึงจะได้ชื่อว่าสัปบุรุษ หัวข้อที่สอง จะปลูกผลไม้อะไรจึงได้ จึงจะได้ชื่อว่าอสัปบุรุษ หัวข้อที่สาม จะตั้งสิ่งใดจึงจะได้ชื่อว่า บุญ จะตั้งสิ่งใดจึงจะได้ชื่อว่าบาปหัวข้อที่สี่ หัวข้อที่ห้า จะรักษาสิ่งใดจึงจะเจริญ หัวข้อที่หก จะรักษาสิ่งใดจึงจะมีทุกข์ หัวข้อที่เจ็ด จะคบหาคนอย่างไรจึงจะมีคุณแก่ตน หัวข้อที่แปด จะคบหาคนอย่างไรจึงจะให้โทษ หัวข้อที่เก้า จะอุปถากคนเช่นไรจึงจะมีสุข หัวข้อที่สิบ จะอุปถากคนเช่นไรจึงจะเป็นทุกข์ หัวข้อที่สิบเอ็ด จะกล่าวคำอย่างไรจึงจะเป็นสุภาษิต หัวข้อที่สิบสอง จะกล่าวคำเช่นไรจึงจะเป็นทุพภาษิตมาเรียนรู้พร้อมๆกัน ธนชัยบัณฑิตแก้ปัญหานี้ว่า จะปลูกผลไม้อะไรจะได้นะจึงจะได้ชื่อว่าสัปบุรุษได้แก่ การปลูกต้นมะพร้าวชื่อว่าปลูกไม้สัปบุรุษ เพราะว่าต้นมะพร้าวมีประโยชน์ทุกส่วน ลูกกินได้ ลำต้นทำเรือนได้ ทางมะพร้าวทำไม้กวาดได้เป็นต้น หัวข้อที่สอง จะปลูกผล นะจะปลูกผลไม้อะไรจึงได้ได้ชื่อว่าอสัปบุรุษ ได้แก่ การปลูกต้นไม้ที่เป็นพิษภัยทั้งลำต้นรากผลเปลือกใบหน่อยอดยางเป็นต้น ชื่อว่าปลูกเขาเรียกว่าชื่อว่าปลูกต้นไม้อสัปบุรุษเหมือนนะเสมือนปลูกต้นยาพิษไว้ หัวข้อที่สามจะตั้งสิ่งใดจึงจะได้ชื่อว่าบุญได้แก่ การตั้งไว้ซึ่งโรงอุโบสถชื่อว่าตั้งไว้ซึ่งบุญ เพราะพระอุโบสถเป็นสถานที่ที่ทำพิธีกรรมบำเพ็ญบุญทางศาสนา เป็นที่ทำสังฆกรรมของพระสงฆ์ เป็นศูนย์รวมน้ำใจที่เป็นบุญกุศลของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ดังนั้นใครตั้งอุโบสถนะใครที่ได้สร้างพระอุโบสถ จึงมีอานิสงส์มาก จะตั้งสิ่งใดจึงจะได้ชื่อว่าบาป ได้แก่ การตั้งไว้ซึ่งโรงสุราชื่อว่าตั้งไว้ซึ่งบาป เพราะสุราเป็นน้ำที่ทำผู้ดื่มขาดสติ มีความประมาท สามารถที่จะกระทำความผิดอะไรก็ได้เช่นฆ่าคนอื่น ลักทรัพย์ ผิดประเวณีกับคนอื่น กล่าวคำไม่สุภาพเป็นต้นซึ่งต้นเหตุมาจากสุรา หัวข้อที่ห้า จะรักษาสิ่งใดจึงจะเจริญได้แก่ การเลี้ยงรักษาไว้ซึ่งญาติของตนเองจะบังเกิดให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองแก่ตน เพราะว่าท่านเหล่านี้เป็นบุคคลที่มีอุปการะคุณแก่ตน ดังนั้น จึงควรทำอุปการะคุณตอบแทนท่านดังพุทธภาษิตที่ว่า ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี หัวข้อที่หก จะรักษาสิ่งใดจึงจะมีทุกข์ได้แก่ การเลี้ยงรักษาไว้ซึ่งสัตว์เลี้ยงต่างๆซึ่งได้รับความทุกข์ความห่วงใย เพราะว่าต้องเอาใจใส่ดูแลให้ปัจจัยทั้งสี่คือหาอาหารให้ หาเครื่องบำบัดความหนาวหรือร้อนให้ จัดการที่อยู่อาศัยให้ และเมื่อคราวเจ็บป่วยต้องหายารักษา ซึ่งเป็นภาระจะทอดทิ้งไม่ได้ หัวข้อที่เจ็ด จะคบหาคนอย่างไรจึงจะมีคุณแก่ตนได้แก่ การเข้าคบหาด้วยคนที่เป็นสัตบุรุษ จะมีคุณแก่ตนเองทั้งในชาติปัจจุบัน และชาติหน้า เพราะว่าท่านจะแนะนำในทางที่ดี เป็นแบบอย่างที่ดี จะนำพาไปสู่สถานที่ดีๆดังพุทธภาษิตที่ว่า คบคนเช่นไรย่อมเป็นเช่นนั้น สมาคมกับปราชญ์ก็เป็นปราชญ์ด้วย สมาคมกับนักเที่ยวเตะก็จะเป็น อ่าก็จะไปเที่ยวเตะกับเขาด้วยเป็นต้น หัวข้อที่แปด จะคบหาคนเช่นไรจึงจะให้โทษได้แก่ การเข้าไปคบหาสมาคมด้วยคนที่เป็นพาลย่อมจะมีโทษแก่ตนทั้งการปัจจุบันและอนาคตด้วย เพราะ ชนพาลจะชักนำไปสู่ความไม่ดี ไปสู่สถานที่ไม่ดี นำพา เข้าหาอบายมุข ซึ่งเป็นทาง หาความเจริญไม่ได้ มีแต่โทษจะให้ โทษโดยฝ่ายเดียว หัวข้อที่เก้า อุปถากคนเช่นไรจึงจะมีสุข ได้แก่ การเข้าไปอุปถาก พระรัตนตรัยทั้งสาม ย่อมจะให้ความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เพราะเป็นการ ให้ความอุปถัมภ์ สิ่งที่สำคัญในพุทธศาสนา และเป็นองค์ ประกอบที่สำคัญ เป็นสิ่งที่พุทธศาสนิกชนให้ความเคารพ สูงสุด จะอุปถากคนเช่นไรจึงจะเป็นทุกข์ ได้แก่ การเข้าไปอุปถากแก่คนพาลคนมีมิจฉาทิฏฐิ คือคนที่มีความเห็นผิดจากทำนองของธรรม ย่อมจะมีผลคือ ความทุกข์ เพราะการให้อุปถากส่งเสริมคน ให้ทำในสิ่งไม่ดี ซึ่งผลกรรมที่ไม่ดีนั้นจะส่งผล ไม่ดีมาสู่ตนทั้งทางตรงและทางอ้อม หัวข้อที่สิบเอ็ด จะกล่าวคำเช่นไรจึงจะเป็นสุภาษิตได้แก่ การกล่าวคำสัตย์จริงกล่าวตามความเป็นจริง ไม่กล่าวเท็จส่อเสียดหยาบคาย และคำไม่สุภาพ ชื่อว่าเป็นคำกล่าว ที่ เป็นสุภาษิต เพราะว่าคำสุภาษิตเป็นคำที่เป็นมงคล มุ่งความเจริญรุ่งเรืองเป็นหลักยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นเป็นคำสร้างสรรค์เป็นต้น จะกล่าวคำเช่นไรจึงจะเป็นทุพภาษิตได้แก่ การกล่าวคำเท็จ ไม่เป็นคำสัตย์จริง ไม่กล่าวตรงตามความเป็นจริง ชื่อว่า กล่าวคำเป็นทุพภาษิตเพราะว่าเป็นคำอัปมงคล มุ่งทำลายเขาเรียกว่ามุ่งผลทำลาย ไม่เกิดประโยชน์แก่ตนและส่วนรวม เป็นคำหยาบช้าไม่สุภาพไม่เกิด ความสร้างสรรค์เป็นต้น มาดูโวหารทางโลกกันบ้าง ความสุขอยู่ที่ใจ ชัยชนะอยู่ที่พวก สะดวกอยู่ที่เงิน เจริญอยู่ที่ งาน อำนาจอยู่ที่ธรรม ละยำอยู่ที่ปากนะ มาดูปริศนาอันดับที่สิบเจ็ด นกนี้ได้แก่นกอะไร หัวข้อที่สองแต่เช้าสี่ขา หัวข้อที่สามสายมาสองขา หัวข้อที่สี่ ค่ำมามีสามขา หัวข้อที่หนึ่งนกนี้ได้แก่นกอะไรหมายความว่านกได้แก่บุคคล คนเราโดยทั่วไปนี้ เอง เอานกเปรียบเป็นคน หัวข้อที่สอง